ธัญญาเองตระกูลภรรยายืนหนึ่งสามียอมสยบ เป๊กธัญญาเปิดใจเรื่องราวความรักตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงวันนี้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว วางแผนทำพินัยกรรมแล้วให้ลูกสาวหมดจัดเป็นคู่สามีภรรยาที่หลายคนยกให้เป็นคู่ที่ครบรสมากๆค่ะสำหรับธัญญ่าธัญญาเรศกับเป๊กสัณณ์ชัยที่ทั้งโหมดความหวานโหมดฮาและโหมดโหดล่าสุดทั้งสองคนก็จับมือมาพูดถึงเรื่องราวของความรักเป๊กได้เล่าบอกว่าธัญญาในยุคนั้นเขาเป็นดาราผู้หญิงที่น่ารักมากๆแต่เราสองคนแตกต่างกันมากในเรื่องไลฟ์สไตล์สุดท้ายก็คบกัน สองถึงสาม ปีและแต่งงานกันจากนั้นธัญญาได้เผยเรื่องราวแต่งงานโดยบอกว่าหลังแต่งงานอยู่กันดีๆได้ไม่นานจนดูเหมือนจะไม่รอดแต่เขาเปลี่ยนไปเหมือนตอนที่มีลูกเราหึงเราเป็นคนไม่หึงเลยแต่อย่ามีเรื่องจี๊ดๆนะเรื่องเก่าๆขุดเอามาว่าได้เหมือนกันโดยบอกเป๊กให้อยู่ยืนหนึ่งตลอดประเด็นนี้ธัญญาบอกว่าก็ยืนคนเดียวยืนอโลนคนอื่นนอนหมดขณะเดียวกันล่าสุดบอกว่าตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นโกรธนะไม่ว่าจะอะไรแล้วเป๊กยอมรับว่าตอนนั้นบริหารไม่ได้การง้อภรรยาแล้วแต่ความผิดง้อมากสุดด้วยเงินแต่เขาไม่ชอบแบรนด์เนมไม่เคยขอให้ซื้อเลยเขาอยากได้ทองกับเงินซื้อรถจากกัวให้เงินสดให้เงินสดแปดหลักเป็นชื่อธัญญาหมดเลยตอนนั้นไม่รับโทรศัพท์ประมาณสามเดือนผ่านเรื่องราวมาเยอะขนาดนี้คิดจะหย่าถึงสามรอบด้วยกันส่วนด้านเป๊กบอกว่าได้ทำพินัยกรรมหมดแล้วเมื่อลียาอายุครบสิบแปดจะได้สมบัติของผมทั้งหมดคำถามสุดท้ายเป๊กบอกว่าขอโทษธัญญาที่ผ่านมาทำตัวไม่ดีถ้าไม่มีธัญญาผมคงไม่มีวันนี้เขาให้โอกาสผมตลอดถึงวันนี้ไม่คิดจะมีอีกแล้วอยากขอโทษจริงๆอยากจะด้วยวิถีชีวิตของเราเองแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วน่าเบื่อพอแล้วครับเขาคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว